สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับ โอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Mu Archangel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเด็ดประเด็นฮอตหรือก็คือธนู Hybrid นั่นเองนะครับ หรือเราจะเรียกเอล Hybrid หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใน อี พี ที่ สาม ใส่ของกี่ชิ้น อัพดาวยังไงนะครับอ่ะแล้วในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทำไมถึงต้องมาพูดถึงใส่ของกี่ชิ้นล่ะ เพราะในเมื่อ อี พี สอง เราพูดกันไปแล้วส่วนหนึ่งอ่ะต้องบอกว่าที่พูดไปเพราะว่าส่วนหนึ่งคำว่าส่วนหนึ่งก็อย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าในบางครั้งแล้วเนี่ยอาอาจจะมีการเขาเรียกว่าอัพแต้มเพื่อขาดเพื่อเหลืองงไหมอย่างเช่นแทนที่เราจะอัพ เอ จี ไอ แบบว่าสุดพันสองเลย เราอาจจะแบบอัพไม่ถึงแล้วใส่ของ เอ จี ไอ เอา เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ fix มันไม่ตายตัว ดังนั้นแล้วเนี่ยของในคลาสเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น อี เอ็น อี ทั้งหมด อาจจะเป็น อี เอ็น อี บางส่วน สลับบางส่วน เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วประมาณช่วงถัดไปหรือถัดไปนะหรือว่าคลาสถัดไปเนี่ยชุดมันก็น่าจะบวก stat ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องกังวลมากมายนะแล้วเนี่ยใส่เท่าที่เราสามารถใช้ skill ได้นะครับ skill ที่เราต้องการนะ ก็เพียงพอแล้วนะ อันนี้ก็คือแบบพอแล้วนะ จบเท่านี้นะครับ เพียงแต่คราวนี้การที่ใส่แล้วส่งผลต่อ stat เนี่ยผมต้องบอกก่อนเบื้องต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าในตรงอัพคุณสมบัติเนี่ยมันจะมีบางครั้งมันจะมีระบุอยู่ว่าความแรงที่ได้ขึ้นเท่ากับอย่างเช่นสมมติว่าทุกๆห้าร้อยของ เอ จี ไอ เนี่ยหมายความว่าพัน สองพันโอเค สองพัน จะได้โบนัสเนี่ยเองเพราะว่า หนึ่งพัน ก็จะได้โบนัสเพราะว่าทุกๆห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยก็ได้โบนัสพันหนึ่งก็ได้โบนัสพันห้าก็ได้โบนัสเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ต้องมาวางแผนกันดี สมมติเราใส่ไปเก้าร้อยได้ไหมเก้าร้อยก็แบบเสียประโยชน์มากเลยตรงส่วนนี้เองนะครับ มาดูในส่วนของที่เพื่อนถามกันหน่อยนะครับว่าอัพดาวยังไง หลักการอัพดาวมันคือยังไง บางทีก็รู้สึกว่าอัพไปแล้วรู้สึกว่าทำไม damage มันขาดมันเป็นแปลกๆมัน <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ฉายนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ก่อนอื่นที่สำหรับเรื่องของเรื่องอัพดาวเนี่ยผมต้องบอกนะครับว่าดาวเนี่ยมันสามารถ reset ได้นะครับ โดยเพื่อนเวลากดเข้าไปที่ช่องใส่ของแล้วก็ไปเลือกที่ ดาวนะครับ กลุ่มดาวนะ แล้วก็ลองเลื่อนดูเนี่ยมันจะมีคำว่า reset อยู่นะครับ ซึ่งเวลาเรา reset เนี่ย มันจะ reset ให้ตามระดับชุดที่เรามีนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเรามีสามชุดเราต้องใช้คัมภีร์ สามอันนี้นะครับ เพื่อที่จะแบบ reset ตรงนี้ได้ โอเค คราวนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้น มาอย่างนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูกันก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยของ ตัว ธนูนะมันก็จะให้อัพถ้าเป็นไอเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมไอเดียวไม่ไม่มีปัญหากันเพราะว่ามันก็ต้องกดอัพตายตัวอยู่แล้ว แต่ที่จะมีปัญหาก็คือ ที่มันมีทางแยกนะครับเหมือนกันไหมเราต้องตัดสินใจ เราต้องตัดสินใจนะ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ดูคลิปก่อนๆของผมในเรื่องของที่พูดถึงเรื่อง damage เนี่ยก็น่าจะทำให้เข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อที่มาของ damage มันมาอย่างนี้ แล้วเราทำยังไงดีถึงจะมี damage ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูตรงนั้นมาปุ๊บมาถึงตรงเนี้ยจะตัดเริ่มตัดสินใจแล้วจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเออมันต้องน่าจะอัพประมาณนี้ดีกว่านะครับอ่ะเวลาเจอกับพลังป้องกันกับอัตราสำเร็จป้องกันมันแตกต่างกันยังไง อันนี้มันอยู่ที่เรานะ เพราะว่าถ้าเป็นพลังป้องกันพลังป้องกันขึ้นกับพลังป้องกันโดยรวมเลย แล้วต้องบอกกันว่าในช่วงเลเวลหลังเนี่ยพลังป้องกันถือว่าสำคัญมากเพราะว่าพลังป้องกันเป็นพลังป้องกันที่ยืนพื้นของธนู เพราะว่าธนูใจเนี่ยหรือว่าไฮบริดก็ตามเนี่ยแรงนะครับแรงแรงแต่ว่าก็บางเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยอัตราสำเร็จป้องกันนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่การหลบหลีกนะครับ แต่ก็เป็นการป้องกันประเภทหนึ่ง แต่โดยรวมตรงนี้ในช่วงต้นผมแนะนำให้อัพพลังป้องกันมากกว่านะครับ แล้วที่สำคัญคือถ้าเราอัพอัตราสำเร็จป้องกันเนี่ย ซี พี เราจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่เยอะ แต่ถ้าเราอัพพลังป้องกัน ซึ่งพลังป้องกันมันเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ทุกครั้งที่เลเวลเราอัพ ซี พี ของเราก็จะขยับเยอะขึ้นด้วยตามตามไอ้ของเวลาของที่เราอัพเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะขยับขึ้นเยอะด้วย เวลาเราไปเจอตัวทางเลือกที่เป็นเสียหายคริกับอัตราฮิตสังหาร ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องเทไปที่อัตราฮิตสังหารนะครับเพราะว่าอย่างที่ถ้าได้ดูคลิปก่อนที่ผมพูดไปใช่ไหมครับเสียหายคริต้องบอกว่า critical เนี่ยไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแรงน้อยกว่า excellent ซึ่ง excellent มีเยอะมากนะครับ แต่ว่าที่เราจะชอบกันก็อย่างที่บอกแหละมันเป็น option ทางเลือกหนึ่ง และที่สำคัญก็คือมันเวลาเราใส่สัตว์เลี้ยงที่แบบเมื่อ critical เนี่ยเราได้เลือดเนี่ยตรงนี้เราจะชอบเพราะว่าที่มันแรงเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้เนาะน่าจะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ ต่อมาพลังโจมถ้าสมมุติเราเจอพวกพลังโจมตีกับอัตราเสด็จป้องกันอย่างที่บอกไปนะ ถ้าชอบสายแรงยิงกระชากไส้ยิงทีหัวแบะนะครับ เราจะโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นยิง monster แล้วกันโอเคนะอ่ะก็ต้องบอกว่านะถ้าเลือกป้องกันกับพลังโจมตีอันนี้ง่ายถามตัวเองเลยอยากเอาแบบไหน อยากเอาป้องกันหรือเอาแบบอยากตีแรงไปเลยถ้าอยากตีแรงอัพตีแรงแรงไปเลยครับ ถ้าเจอเสียหาย excellent กับฮิตสังหาร อันนี้ผมจะพูดอย่างนี้ไปก่อนนะครับฮิตสังหารมันจะมีให้อัพต่อไปอยู่ แล้วก็มีใน skill ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเจอฮิตสังหารกับเสียหาย excellent โดยเฉพาะมันบวกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็อัพไปก่อนนะฮิตสังหารมันจะมีให้อัพเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ถ้าเจอ excellent อัพไปก่อนนะครับ แล้วพลังป้องกันอัตราสำเร็จป้องกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกอยากให้พลังขึ้นก็อัพพลังป้องกันไปก่อนนะครับไปที่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ อะไรนะครับ อ่า เจอถ้ามีความเร็วโจมตีกับอัตราฮิตสังหาร อันนี้ผมต้องบอกก่อนในของเกาหลีเนี่ย มันมีผู้เล่นที่นิยมอัพความเร็วด้วยนะครับ อันนี้ผมอ่าไปเห็นเขาเล่นนะครับของเกาหลีนะ ซึ่งเซิร์ฟเกาหลีผมก็เคยเล่นมาเหมือนกันนะ อ่า พูดเกาหลีได้นิดนึงนะ <laughs> อ่านะครับ คราวนี้ อ่าเราก็มาดูนะครับ ถ้าเจอความเร็วโจมตีกับอัตราฮิตสังหาร คือถ้าถ้าเราจะเล่นอ่าความเร็วโจมตีเนี่ยมันจะมันจะขาด damage ไปในช่วงแรกนะครับ มันทำให้ไม่แรงนะ เราจะรู้สึกว่าทำไมยิงบอสก็ไม่แรงคะแนนตามเขาเลยแบบว่าทำไมเราไปไปยิงมอนมอนมันไม่ค่อยตายไปลงอีคาเรียรู้สึกมันบินเข้าประตูไปหมดเลยนะ ให้เรามาอัพ อัตราฮิตสังหารไปก่อนนะครับ อัตราฮิตสังหารไปก่อน ถ้าเจอต้านทานคริกับอัตราเสลดป้องกันนะต้านอัตราต้านทานคริอันนี้ต้องบอกนะครับว่าจริงๆอ่ะคริมันไม่ค่อยถูกแต่ถ้ามันถูกมันก็แรง อันนี้อยู่ที่เรานะครับ เลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะครับ เวลาคริถ้าไม่มีอัตราต้านคริเนี่ยเราอาจจะโดนแรงขึ้นนะครับ ส่วนอัตราเสลดป้องกัน ก็อย่างที่บอกเขาเลือกแล้วแต่ว่าชอบยังไงนะครับ อันนี้ไม่มันไม่มีอะไรผิดนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้ว ส่วนเสียหาย critical กับอัตราฮิตสังหารก็อันนี้อันนี้เหมือนเดิมแล้วผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าได้ดูคลิปก่อนๆผมจะเข้าใจเลยนะครับ critical มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แรงอะไรแบบขนาดนั้นในเกมนี้นะ ถามว่าคริแรงไหมแรง แต่มันมันแรงน้อยกว่า excellent ซะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปบีบมันมากยกเว้นว่าเป็นคนชอบแบบว่าตีว่าดูดเลือดเยอะๆมากอยากให้มันได้เงี้ยแต่ยังยอมรับว่ามันจะเบาเนี่ยนะว่าลองยิงดูนะ critical มันออกแต่มันไม่ได้ออกบ่อยเท่า excellent ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นก็อัพอัตราฮิตสังหารไปนะครับ คราวนี้เวลาเราเจอต้านทาน E ต้านทาน E คืออะไร ก็ถือต้านทาน excellent นั่นแหละนะ E ก็คือ excellent ที่เขียนมันจะยาวนะครับ กับอัตราเสลดป้องกัน ตรงเนี้ยผมอยากให้อัพต้านทาน E ไว้สักหน่อย ถ้าเจอต้านทาน E พยายามอัพนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไป excellent คือ damage ที่ออกบ่อยแล้วก็ออกเยอะที่สุดในเกมนี้เลยนะ ตัวละครไหนตีส่วนใหญ่แล้ว excellent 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 ถ้ามีไม่มีอัตราต้านทาน excellent เนี่ย ก็เราจะโดนหนักอยู่นะครับ จะโดนไม่ใช่น้อยเลยนะ คราวนี้ถ้ามีพวกเสียหาย excellent กับอัตราฮิตสังหาร อันนี้พูดไปแล้วเนาะ อ่าใจเย็นก่อนนะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยฮิตสังหารเนี่ย ออกบ่อยมากนะครับ ทั้งจาก skill ทั้งจากบวกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอัตราฮิตสังหารเข้าไปอีกถามว่ามันดีไหม มันก็ดี แต่ว่าเดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนนะ อัตรากับความเสียหายจะไม่เหมือนกันนะครับ อัตราความเสียหายจะไม่เหมือนกัน ผมได้อธิบายในเรื่องของ damage ไปแล้วเนาะ อัตราก็คือเหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่าเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่าตีสิบครั้งออกหนึ่งครั้ง ตีร้อยครั้งออกสิบครั้งนะ ยิ่งอัตราที่สังหารเยอะก็จะทำให้มันติดยิงตรึดรัวเร็วตรึดรัวเร็วนั้นออกมาเยอะขึ้นเองนะครับ คราวนี้เสียหาย critical ลบบวกกับอัตราเสลดป้องกันตัวนี้ผมก็มองว่าถ้าอยากจะให้ถึกแล้วก็แข็งไปนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราอัตราเสียหายขี้ลบเนี่ย พวกขี้ลบหรือว่าขี้บวก อันนี้หมายถึงว่าเราโดนคริน้อยลงนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อัพไป แต่ว่ามันจะอาจจะเห็นผลไม่เยอะอะไร จะเห็นก็ต่อเมื่อเขายิงขี้รัวๆนั่นแหละ ตรงนี้เราจะเห็นยิ่งช่วงหลังๆเลเวลสูงเนี่ยเราจะเราจะเห็นความต่างนะครับความเร็วโจมตีตรงกับอัตราที่สังหาร อันนี้บอกไปแล้วนะครับ บอกไปแล้ว อัตราที่สังหารกับเพิกเฉยพลังป้องกัน อันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนั้นแล้วอยู่ในดุลพินิจของเราว่าเราชอบใจอะไร ส่วนถ้าใครยังไม่เคยดูไม่กระจ่างแน่นอนครับ กลับไปย้อนดูคลิปอะไรนะครับ หลักๆมันก็ประมาณนี้นะหลักๆก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนไปเจอดาวที่แบบ เอ้ย ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะ ก็สามารถแคปแล้วก็เข้ามาถามได้ในเพจนะครับ แล้วเราจะตอบให้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับธนู Hybrid ใส่ของกี่ชิ้น อัปเดตยังไง อี พี สาม ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วอย่าลืมรอชม อี พี สี่ ซึ่งมันก็จะยาวยาวยาวสักหน่อยนะครับ เป็นเกี่ยวกับคุณสมบัติอัพอะไร อัพหมดได้ไหม อัพมั่วได้หรือเปล่า อัพเต็มไปทั้งหมดเลยได้ไหม <laughs> นะใน อี พี สี่ นะ ตอบให้ชัดพูดให้ชัดเจน แล้วก็มีคำนวณ damage แล้วก็คำนวณข้อดีข้อเสียให้เห็นกันชัดๆ เดี๋ยวรอชม อี พี สี่ ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ